ที่ดินสวยผืนใหญ่นะคะ ขนาด สามสิบห้า ไร่ เจ็ดสิบเอ็ด ตารางวาค่ะ เป็นพื้นที่บ้านสวนนะคะ มีบ้านหนึ่งหลังด้วยค่ะ ที่ทุกท่านเห็นนั้นเป็นบ่อน้ำขนาดใหญ่นะคะ สี่ไร่ด้วยกันค่ะ ลึกประมาณ สาม เมตรเลยทีเดียวนะคะ ที่นี่ไม่ขาดน้ำเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ มีบ่อบาดาลที่เจาะขนาดใหญ่พร้อมใช้งานเลยค่ะ รอบๆพื้นที่นะคะ ทุกท่านจะเห็นเป็นต้นสักนะคะ อายุ สิบ กว่าปีเลยค่ะ เป็นพันๆต้นเลยนะคะ ในบริเวณภายใน สามสิบห้า ไร่ ก็จะมีต้นขนุน ต้นมะม่วง ต้นชมพู่ ต้นกระท้อน ต้นมะพร้าวด้วยนะคะ แล้วก็ที่เห็นพื้นที่ว่างๆตรงนั้น สามารถปลูกข้าวนะคะ ได้ด้วยค่ะ ซึ่งน้ำไม่ขาดเลยค่ะ มีน้ำตลอด สามารถปลูกข้าวได้ตลอดปีเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ เป็นพื้นที่วิวทุ่งนานะคะ แล้วก็วิวภูเขานะคะ นี่เป็นบริเวณด้านบนทั้งหมดนะคะ แล้วก็ฝั่งตรงนี้นะคะ ฝั่งตรงขวามือเดี๋ยวทุกท่านจะเห็นนะคะ เป็นบริเวณแหล่งชุมชนนะคะ มีหมู่บ้านเยอะเลยนะคะ อยู่ในเขตเทศบาลด้วยนะคะ เป็นถนนเขตเทศบาลค่ะ อยู่ในแหล่งชุมชนไม่ไกลนะคะ จากถนนสี่เลนนะคะ เพียง ห้าร้อย เมตรเท่านั้นนะคะ แล้วก็ไม่ไกลจากสามแยกวิเชียรบุรีนะคะ ห่างจากสามแยกไก่ย่างวิเชียรบุรีของเราเพียง สอง กิโลเมตรเท่านั้นเลยนะคะ ตรงนี้ที่เป็นหลังสีฟ้าๆนั่นคือบ้านสวนนะคะ สี่ห้องนอน หนึ่งห้องน้ำภายใน แล้วก็สามห้องนอน อ่า สามห้องน้ำภายนอกด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ จะเห็นบริเวณบ้านคนเต็มเลยนะคะ ในด้านหน้าของที่ดินนะคะ ซึ่งเป็นแหล่งชุมชนค่ะ เดินทางสะดวก น้ำไม่ท่วมด้วยนะคะ ไม่ต้องกังวลในเรื่องของน้ำท่วมนะคะ แล้วก็น้ำมีใช้ตลอดเลยค่ะ ใครสนใจติดต่อหาพิมพ์ได้เลยนะคะ